เมื่อเป็นผู้หญิงแล้ว คราวนี้เรื่องความรักล่ะคะ
ค่ะ
เมื่อเราเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว เราจะได้แบบสัมผัสความรักที่มันเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงสักที
อย่างนี้เลยค่ะ
<laughs> คือ
ฉันรอมานานแล้ว
ได้เวลาละ ได้เวลาละ
ฉันรอมานานแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วทำไงคะ คนเข้ามาไหม
ความรักครั้งแรก
เข้ามาเยอะมาก
ตื่นเต้นแทนความรักครั้งแรกเป็นยังไง
นี่พูดจริงๆเลยนะ ตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
มีความรักครั้งแรก มีเซ็กครั้งแรกตอนอายุสี่สิบ สี่สิบเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นความรักที่รอมานานมาก แล้วเราก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงคือเรารู้เลย confirm เลย เอาหัวใจนำหน้าก่อนเอาเซ็กส์
อืม
แอนแปลงเพศมาเนี่ย กว่าจะได้ใช้งานเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ เกือบปี
ค่ะ
เราแบบไม่ได้มุ่งเน้นมาเพื่อที่จะมาใช้งานเพื่อมีเซ็กส์
ค่ะ
แต่คือตัวเราอะเป็นผู้หญิงละ เราพอใจเรา happy ละ เราใช่ละ step ถัดไปคือใครจะเข้ามาในชีวิตเนี่ย อุ้ยตายตายเรา reserve คือเราเก็บเราถนอมตัวเราไว้ตั้งนานตั้งสี่สิบปี
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ดีๆคือแบบว่ามาแล้วเจอใครแล้วคือแบบให้รางวัลกับชีวิตเลยมันคงไม่ใช่ เราก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราคบคนที่มีคุณภาพ และสเปคของแอนน่ะ คือต้องบอกเลยนะ แอนเป็นคนไม่ได้ชอบคนหล่อนะ แอนชอบคนโคตรหล่อ
คือไม่ใช่ระดับดีกรีปกติไม่ใช่
ฮะไม่ใช่ปกติ
ต้องท็อป
ต้อง top ร้อยแปดสิบห้า up แล้วเป็นฝรั่งใช่
และฝรั่ง ค่ะ
แล้วคนคนนั้น
ก็มา
เจอกันยังไงคะ
เจอกันไง
ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน
แล้วอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ว่าเขาเป็นคนขายคอนเทนต์ให้กับบริษัทหนึ่ง เขาเป็นคนอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็บินมาทำงานที่สิงคโปร์ วันแรกที่เราเจอเขาอะตอนนั้นคือเราอายุสักประมาณ สามสิบหก คือออกจากบ้านมาละ
อืม
แล้วเราก็คือบินไปซื้อคอนเทนต์ที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ ก็เป็นสุดยอด branding ฝรั่งเลยเนี่ย พูดชื่อมาทุกคนก็รู้จักหมดนะนะคะ เป็น super brand พอเดินเข้ามาปุ๊บตายตายตกใจทำไมหน้าเหมือนเดวิดเบคแฮมจัง
อืม
ทำไมล้อหล่อคนนี้
ค่ะ
เราเราก็แบบว่าเอาอีกแล้วได้ say hi อีกแล้วนะ hi hi แล้วก็จบ
หาย <laughs> ได้แค่จุ๊บแก้มเฉยๆค่ะ
ใช่ ก็จบแค่เท่านั้นนะคะ ยังให้ใจอะไรไม่ได้ได้แค่ hi
ค่ะ
ก็นั่งคุยไป แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ เขาก็มีแฟนของเขานะ เป็นผู้หญิงเขาที่เขามาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วคือเขาก็อยู่กันมาเก้าปี เราก็คุยเป็นเพื่อน แล้วเราก็เป็นเพื่อน แล้วก็จริงๆ คือรักต้องห้ามสำหรับเราเนี่ยมันทำใจได้ตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็เจอผู้ชายหล่อๆอย่างเงี้ย ตั้งแต่เราเรียนหนังสือละใช่ไหมคะ ร้อยแปดสิบห้า เป็นฝรั่งผมทอง อื้อหือ
ค่ะ
มาเลยอย่างเงี้ย เราก็ห้ามใจได้แล้วก็เป็นเพื่อนจริงๆ แต่เราก็เคยบอกให้เขาฟังบอกว่าฉันไม่ใช่เกย์นะ เขาก็อึ้งไปเหรอ แล้วเขาก็นั่งแฟนอยู่กับแฟนเขา
ค่ะ
แล้วฉันเป็นผู้หญิงแต่เกิดผิดร่าง เขาก็บอกอต่อไปนี้ฉันคงต้อง treat เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสิ
ค่ะ
เขาก็เป็นคนที่มี gentleman คือเป็น British gentleman ที่ดีมาก
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เจอกันบ้างตามงานต่างๆ
อืม
แต่พอลาแปลงเพศเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แอนแปลงเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันสิบแปด
อ่ะแล้วมาเจอกันได้ยังไงนะคะคราวนี้คราวนี้
ก็ขึ้นไปพูดบนเวทีที่สิงคโปร์
อืม ค่ะ
ไปงานงานหนังงานละครก็คือเป็นงานคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดนี่แหละ
ค่ะ
แล้วแอนก็มักจะต้องเป็น guest speaker อยู่แล้วในการพูด
ค่ะ
แอนก็เดี่ยวไมโครโฟนวันนั้นน่ะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วคนก็เต็มที่มารีนาเบย์แซนเลย
ค่ะ
เอ๊ะเราก็ว่าก็เราก็ทำหน้าที่จบปุ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณเบนจามินแกก็เดินเข้ามา
อ๋อชื่อเบนจามินอ๋อคุณเบนจามิน
แล้วเราก็ แล้วเราก็เอ๊ะ
ค่ะ
เอ๊ะเราก็ตกใจ เขาก็บอกว่าจำเขาได้ไหม จำได้สิเธอหล่อจะตายแต่เธอน่ะจำฉันได้หรือเปล่า เขาก็จำได้ บอกในที่สุดยูก็เป็นคน คนนั้นที่เธอเห็นในกระจกที่เธอต้องการแล้ว
อืม
นั่นแหละ ไป coffee กันไหมวันนี้ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรก็ไป
ค่ะ
พอนั่งปุ๊บแล้วก็คุยไปคุยมาแล้วเขาก็เริ่มบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วนะ แต่มันไม่ใช่วัตถุประสงค์การมากินกาแฟนะ
ค่ะค่ะ
มันคือการที่เรา catch up เขาเป็นคน nice จริง ๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งเดือนให้หลัง พอเดือนมกราคมปุ๊บเขาก็มาเมืองไทย
ค่ะ
แต่มาคราวนี้คือแบบไม่ได้มาปกติ พาคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
อ๋อ
แล้วฉันก็บอกว่า เอ๊ะมาทำไมเหรอ คุณพ่อคุณแม่มาขนาดนี้ ก็บอกอยากให้มาดูตัวใครบางคน
อ๋อ
แต่แต่แต่ในระหว่างทางนะจีบกันไหมเปล่า
<laughs> ยังไม่ค่อย แต่เริ่มตอนที่มาเมืองไทยเนี่ย เราเริ่มตังหงิดละ
ค่ะ
อืม
เอาพ่อแม่มาทั้งทั้งที่แบบว่า เอ๊ะ เราเพิ่งจะรู้ก่อนจะกินข้าวแบบไม่กี่ชั่วโมง ใช่ไหมคะ เราก็เราเราก็กินข้าวไปแล้วก็ คุยไป หลังจากนั้นมาทุกเดือน
อืม
มาทุกเดือนเลยค่ะ
มาจากอังกฤษนี่เหรอ
ค่ะ
มาจากสิงคโปร์
อ๋อเขาอยู่
อ๋อต้องมา
ก็ยัง
สิงคโปร์โอ
สิงคโปร์
ประจำอยู่ที่สิงคโปร์อยู่
เคโอเคอ่า
ค่ะ
แล้วก็มาทุกเดือน เราก็กินข้าวเราก็เจอ เราก็กินข้าวเราก็เจอ เราก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่า มันมันเริ่มที่จะก้าว step ไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรมาก จนมันมี turning point ก็คือตอนประมาณกลางปี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ประมาณพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสัก สี่ห้าเดือนผ่านไป ใช่ไหมคะ เขาก็ รู้ว่าเรากำลังจะไปที่สหรัฐอเมริกา เราก็บอกเขาบอกว่าเดือนนี้ไม่ต้องมานะ
อืม
เพราะว่าจะไปที่อเมริกา
ค่ะ
ไปทำไมเหรอ
อืม
เราก็บอกความจริงเขาไป
ว่า
เขาก็อึ้งเลย ว่าแอนจะมีลูก เขาก็อึ้ง
อืม
ซึ่งผมว่าไม่ใช่แค่คุณเบนจามินนะครับที่อึ้งผมเชื่อว่า
ค่ะ
คนไทยอีกเยอะมากเช่นกันจะต้องอึ้งเพราะเขาไม่ได้พูดเล่นๆนะฮะ
ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณแอนจักรพงษ์มีลูกแล้วจริงๆและเป็นลูกจริงๆของเธอ สองคน
ใช่ค่ะ
Club Friday Show.